ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Auto Canter ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบ และอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกที่หลายครั้งเราแทบไม่อยากเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เครื่องบินรบไร้นักบิน หรือ Unmanned Fighter Jet ที่หลายคนเรียกกันว่า ปีกเสริมแห่งอนาคต หนึ่งในโครงการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ MQ-28 Ghost Bat หรือที่รู้จักในชื่อ Loyal Wingman ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนวิธีการรบทางอากาศอย่างสิ้นเชิง เมื่อเราพูดถึงเครื่องบินรบหลายคนจะนึกถึงเครื่องขับไล่ล้ำยุคอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด หรือ เจ ยี่สิบ แต่ Ghost Bat แตกต่างออกไปมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์นั่งบังคับ แต่กลับใช้ เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถตัดสินใจได้เองเครื่องบินลำนี้มีความยาวราว สิบเอ็ด เมตร พิสัยการบินกว่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร สามารถติดตั้งทั้งเรดาร์เซ็นเซอร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และแม้แต่อาวุธปล่อยนำวิถีได้แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวจริงๆ ก็คือราคาที่ถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ หมายความว่าประเทศหนึ่งสามารถจัดหาฝูง Ghost Bat จำนวนมากเพื่อบินร่วมกับเครื่องขับไล่หลักทำให้ขีดความสามารถทางอากาศเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ เทคโนโลยี Stealth Design ของ Ghost Bat ทำให้มันแทบจะตรวจจับไม่ได้บนเรดาร์ โครงสร้างถูกออกแบบให้มีมุมเฉียบคมและพื้นผิวลดการสะท้อนสัญญาณ ทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ที่สำคัญคือมันสามารถสลับภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการโจมตีภาคพื้นการก่อกวนระบบเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม หรือแม้แต่การบินนำร่องเป็น decoy เพื่อเบี่ยงเบนเป้าหมายศัตรูไปจากเครื่องหลัก หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจในแนวคิด Loyal Wingman ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรญี่ปุ่นเกาหลีใต้และแน่นอนว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จับตามองเช่นกัน โดยเฉพาะประเทศไทยที่กำลังพิจารณาโครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ การที่มี Ghost Bat หรือเครื่องบินไร้นักบินแบบเดียวกันเข้ามาร่วมฝูงบิน จะทำให้กองทัพมี ดวงตาและหู เพิ่มขึ้นในสนามรบ จินตนาการดูครับว่าถ้าเครื่อง เอฟ สามสิบห้า หนึ่งลำบินขึ้นไปพร้อม Ghost Bat อีก สาม ลำเท่ากับว่าคุณได้เครื่องบินสอดแนมติดอาวุธเพิ่มฟรีๆอีกถึง สาม ลำที่สามารถบินเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงได้ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินจริงๆ ความได้เปรียบนี้ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเสริมพลังทางอากาศได้อย่างมหาศาลโดยไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องบินรบเต็มรูปแบบจำนวนมาก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ Ghost Bat ใช้ระบบ Modular Payload Bay ซึ่งทำให้มันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละภารกิจ เช่นภารกิจลาดตระเวนติดตั้งกล้องและเรดาร์ความละเอียดสูง ภารกิจโจมตีก็ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถี ภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ติดตั้งตัวก่อกวนสัญญาณ สิ่งนี้ทำให้ Ghost Bat เป็นเครื่องที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดแบบหนึ่งในโลก แต่แน่นอนครับทุกเทคโนโลยีย่อมมีข้อถกเถียงหลายคนกังวลเรื่อง เอ ไอ ควบคุมการรบว่าจะปลอดภัยหรือไม่เพราะถ้า เอ ไอ ตัดสินใจผิดพลาดอาจสร้างผลกระทบใหญ่หลวง แต่ Boeing และกองทัพอากาศออสเตรเลียยืนยันว่า Ghost Bat ถูกออกแบบมาให้เป็นผู้ช่วยนักบิน มากกว่า นักรบอิสระ หมายความว่านักบินมนุษย์ยังคงเป็นผู้ตัดสินใจหลัก เพียงแต่ Ghost Bat จะทำหน้าที่เสริมช่วยแบ่งเบาภาระและลดความเสี่ยง โครงการนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของสงครามยุคใหม่ที่เน้นความรวดเร็วความแม่นยำและการลดการสูญเสียชีวิตมนุษย์ จากอดีตที่การรบทางอากาศต้องใช้เครื่องบินรบมีนักบินหลายร้อยลำ ปัจจุบันอาจใช้เพียงฝูงเล็กๆของเครื่องบินขับไล่หลักร่วมกับฝูง Ghost Bat ที่ควบคุมด้วย เอ ไอ เพื่อสร้างความได้เปรียบที่เหนือกว่าแบบทวีคูณ หลายฝ่ายเชื่อว่าภายในปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ Unmanned Fighter Jet จะไม่ใช่เพียงเทคโนโลยีเสริมอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นกำลังหลักของสนามรบเหมือนที่ครั้งหนึ่งโดรน ยู เอ วี เคยถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องบินสอดแนมราคาถูก แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นอาวุธสำคัญในสงครามทั่วโลก และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ เอ็ม คิว ยี่สิบแปด Ghost Bat Loyal Wingman เครื่องบินไร้นักบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนวิธีการรบทางอากาศในอนาคต คุณคิดว่าอนาคตของสงครามควรฝากไว้กับ เอ ไอ หรือยังควรพึ่งนักบินมนุษย์เป็นหลัก ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาจาก Car Auto Canter ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและนวัตกรรมใหม่ๆที่คุณไม่ควรพลาดหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ